กรณีของคุณบอสณวัฒน์เนี่ยในการวิพากษ์วิจารณ์คุณมินเพราะนั้นบอสณวัฒน์ ฟังพี่เดแล้วผมเชื่อว่าคนอย่างบอสณวัฒน์ไม่กลัว เพราะฉะนั้นไอ้ใครที่บอกจะฟ้องบอสณวัฒน์กรณีวิพากษ์วิจารณ์มินพิชยากับแซมเนี่ยก็ฟ้องเลยครับ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
กรณีของคุณบอสณวัฒน์เนี่ย นะครับในการวิพากษ์วิจารณ์คุณมินเนี่ยเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามกระแส วิพากษ์วิจารณ์ไปตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้น นะในช่วงนั้นคุณมีนกับคุณแซมเนี่ยก็ถูกดำเนินคดี นะครับแล้วก็มีคนไปแจ้งความแล้วก็เสร็จแล้วก็ ตำรวจก็รับคำ ร้องทุกข์แล้วก็มีการออกหมายจับนะครับการที่ศาลออกหมายจับมันก็แสดงว่าอะไรก็คดีมีมูล ว่าคุณแซมกับคุณอะไรเนี่ยคุณแซมกับคุณมีนเนี่ยน่าจะได้กระทำความผิดอันนี้เป็นไปตามวิอาญามาตรา66นะครับ นะฮะ วิอาญามาตรา66เดี๋ยวเปิดตำรานะครับเปิดตำรานะฮะ นะฮะ เหตุที่จะออกหมายจับนะเมื่อมีพยานหลักฐานตามสมควรว่าบุคคลนั้นน่าจะได้กระทำความผิดอาญาร้ายแรงนะฮะ นะครับศาลก็ออกหมายจับตามวิอาญามาตรา66นะครับ เพราะฉะนั้น การที่ศาลออกหมายจับแล้วก็ตำรวจคัดค้านการประกันตัวศาลก็ไม่ให้ประกันตัว ติดคุกติดตารางรวมทั้งหมด84วัน มันก็เป็นข้อเท็จจริงที่ทำให้เชื่อว่าคุณมินกับคุณแซมเนี่ย น่าจะได้กระทำความผิด ข้อหาฉ้อโกงประชาชนนะครับดังนั้นการที่คุณณวัฒน์หรือบอสณวัฒน์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยจึงเป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตนะครับ ใครที่ยุยงส่งเสริมนะครับให้คุณมีนฟ้องเนี่ย นะครับก็ระวังจะโดนฟ้องกลับ นะครับเพราะนั้นบอสณวัฒน์ ฟังพี่เดแล้วก็ให้สบายใจได้นะครับ ถ้าใครอยากฟ้องบอสก็ให้ฟ้องเลยผมเชื่อว่าคนอย่างบอสณวัฒน์ไม่กลัว เพราะมันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏเพราะว่าโดนจับจริง โดนศาลออกหมายจับจริงถ้าไม่มีพยานหลักฐานตามสมควรศาลจะไปออกหมายจับไหมล่ะ เอาแค่นี้ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นไอ้ใครที่บอกจะฟ้องบอสณวัฒน์กรณีวิพากษ์วิจารณ์มินพิชยากับอาแซมเนี่ย นะก็ฟ้องเลยครับอย่าไปรอครับ นะเดี๋ยวนี้คนบางคนก็ชอบเห่าชอบหอนอะไรนะครับนะฟ้องเลยพอฟ้องมาเสร็จเดี๋ยวบอสณวัฒน์ก็ต้องฟ้องกลับเพราะว่าอะไรเพราะเขาเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ